เกิดมา ต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน อุดมการณ์ชีวิต ต้นแบบแห่งคุณงามความดีของรัฐบุรุษ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ชีวิต จิตวิญญาณ และอุดมการณ์แห่งรัฐบุรุษ มิได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน หรือส่องสว่างเพียงแค่แสงพลุเพลิง หากแต่เป็นชีวิตที่หล่อหลอมขึ้น จากความรักความอบอุ่นของครอบครัวในวัยเยาว์ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2463 บุตรคนที่ 6 ของอดีตพระธรรมรงค์เมืองสงขลา รองอมาตย์โท หลวงวินิตทันทกรรม และนางวินิตทันทกรรม ด้วยเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา เสมือนเป็นมรดกล้ำค่า ที่จะให้ลูกทุกคนมีติดตัวไว้ ทั้งสอง จึงยอมสละซึ่งทรัพย์สินที่สร้างขึ้นทั้งชีวิตเพื่อการศึกษา เปรียบดังเทียนที่ละลายตัวเองเพื่อให้แสงสว่างแก่ลูกๆเด็กชายเปรม เริ่มต้นชีวิตการศึกษาที่โรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากนั้นเขาเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 7 และ 8 แผนกวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วพรหมลิขิตก็ขีดเส้นทางเดินแห่งชีวิต ให้เข้ามารับใช้ชาติ ด้วยการศึกษาต่อในโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ซึ่งในสมัยนั้นเรียกว่า โรงเรียนเทคนิคทหารบก จนสำเร็จการศึกษา ชีวิตราชการทหารได้เริ่มต้น จากร้อยตรียานเกราะ สู่รองแม่ทัพภาคสอง แม่ทัพภาคสอง ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก และขึ้นสูงสุดสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก จากนั้นพลเอกเปรม ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในรัฐบาลของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ และในวันที่ 3 มีนาคมพุทธศักราช 2523 พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 16 ของประเทศไทย ผู้นำรัฐนาวาฝ่าฟันมรสุมทางการเมือง และต่อสู้กับความยากจนในชนบท ด้วยเวลาอันยาวนาน ถึง 8 ปี 5 เดือน บนหนทางชีวิตอันยาวไกล จากลูกชายพัสดีเรือนจำเมืองสงขลา ได้กลายเป็นบุคคลของแผ่นดิน ผู้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต กล้าหาญอดทน เสียสละ อุทิศแรงกายแรงใจ เพื่อผืนแผ่นดินและพี่น้องร่วมชาติ ผลแห่งคุณงามความดี นำพาให้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็น องคมนตรี รัฐบุรุษ และประธานองคมนตรี อันเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชีวิต